สวัสดีครับ FC วันนี้มากินข้าวเที่ยงอีกแล้วครับ บ้านนาพาเพลินเพลินจริง ๆ นะครับนี่ครับ มี หลายอย่างเลยมีย่างไส้ มีปิ้งปลาดุก มีปิ้งไก่ อันนี้หมกหมูครับหมกหมูอันนี้หมกหมู ย่างไส้ย่างลิ้นมีนะครับ ขายเป็นชุด นี่ครับ อาหารของ คนอีสานบ้านเฮา ย่างสดๆเลยเดี๋ยวนี้พี่น้อง ดู บ้านนาพาเพลินก็อยู่แถวๆแกใหญ่นะครับ อยู่สุรินทร์เนาะ หมกหมู ย่างลิ้นปลาดุก ความจริงวันนี้ตั้งใจว่าจะมากิน ปลานิล แต่ว่าเพื่อนบอกว่าหมดแล้ว ก็เลย โอเค กินปลาดุกก็ได้นะครับตำบักหุ่ง สุดยอดเลย นี่พี่น้อง เอาอย่าลืมแวะมานะครับ บ้านนาพาเพลิน แกใหญ่ สุรินทร์ เนี่ยบรรยากาศ คักขนาด กลางทุ่งนาครับ โอเค ขอบคุณมาก สวัสดีครับ